สวัสดีครับ 1 นาทีจากสิ่งที่ได้จากการอ่านพระคัมภีร์จบใน 1 ปีกับจอนประจำวันที่ 5 มิถุนายน พระธรรม 2 พงศาวดารบทที่ 23 24 ตอนนี้พระนางอาธาริยาได้ปกครองมา 7 ปี ปุโรหิตเยโฮยาดา ก็ได้รวบรวมกองพลกำลังปุโรหิตคนเลวี และประชาชนที่จะแต่งตั้งโยอาชขึ้นเป็นกษัตริย์ และก็ได้ตั้งและกำจัดพระนางอาธาริยารวมทั้งวิหารของพระบาอัลทำลายทั้งสิ้น โยอาชก็ได้เติบโตขึ้นแล้วก็ทนุบำรุงพระวิหารหรือฟื้นพระวิหารโดยมีประชากรได้ร่วมกันถวายตั้งหีบทุกคนก็ถวายและซ่อมแซมพระวิหารจนเสร็จ แล้วเยโฮยาดาก็แก่มากแล้วก็จากไป ตอนนี้โยอาชก็ออกลาย กลับไปไหว้รูปเคารพแล้วพระเจ้าก็เสียพระทัยยิ่งกว่านั้นเขากำจัดลูกของเยโฮยาดา คือเสคาริยา พระเจ้าก็ให้คนมารอบปลงพระชนโยอาชเสียดายจริงๆ เริ่มต้นสวยแต่จบไม่สวยพี่น้องครับ การดำเนินกับพระเจ้าขอให้ดำเนินตั้งแต่ต้นจนจบนั่นคือ 1 นาที สวัสดีครับ